โดยเฉพาะตรง พังแล้วก็ต้องมาทำ ทุกคนมีเรื่องน่าเศร้าของวันนี้ กล้องพัง มันเป็นจอสีดำอย่างเงี้ย มันเป็นจออย่างงี้มันไม่ขึ้น เดี๋ยวต้องไปให้ศูนย์ซ่อม ต้องเสียตังค์อีกแล้ว ก็คือวันก่อนมันตกอ่ะ มันก็เลยไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะวีคนี้วีคหน้าคงเขาเรานอนไปให้เขาซ่อม เราต้องบายบายน้องก่อนชั่วระยะหนึ่ง แล้วก็วันนี้เราไปหาหนังสือใช่ไหม ก็คือไปหาหนังสือเล่มนึง แต่ว่ามันก็หมด ไม่มี แต่ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหาเพราะเราสั่งแบบ click and collect มาแล้ว ตอนนี้เราใช้กระเป๋านี้ใช่ไหม ซึ่งแบบ นี่ เป็นกระเป๋าที่เราชอบมาก โดยเฉพาะตรง ตรงนี้เรียกว่าอะไร ที่ห้อย ของแบรนด์ไทยนี่แหละของ Glitzy Object คือมันเป็นกระเป๋าที่สวยมากคุ้มค่าใส่ของได้เยอะ นี่คือใส่ไปมอตลอด ก็คือวันนี้ไปลองรองเท้าที่ร้านนึง แล้วเขาก็ทักว่ากระเป๋าสวยมากของแบรนด์อะไร เขาก็ถามว่าซื้อที่ไหนอะไรเงี้ย เฮ้ยก็บอกว่า เป็นไทยแบรนด์ แล้วก็คือดีใจ ที่เขาชอบ เพราะมันคือไทยแบรนด์แล้วเราก็มองว่ามันสวยมากเช่นกัน Dinner วันนี้ทำ peanut butter garlic ไม่ กระเทียมหมด peanut butter อูด้ง peanut butter chili oil อูด้งละกัน ก็คือมาทำเมนูนี้ที่อังกฤษแล้วก็คือหลังจากนั้นก็ทำมาโดยตลอด มันอร่อยมัน creamy มาก โหมันน่ากินมากอะแบบ อยากให้เห็นตรงนี้ แต่คือมัน creamy มาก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 จนคิดว่าเดี๋ยวก็คงเลี่ยน แต่มันอร่อยมากจริงๆเมนูนี้
หันหน้าไปทางอื่นดีกว่าหรือว่า
ทำหน้าอะไรก็ได้แบบให้มองกล้องแป๊บนึงอะ
ฉันโดน
เย้ เสร็จแล้วปิดกล้อง
หิว
คนถ่าย ครับวันนี้ก็จะมาอัลตราซาวน์นะครับ
อัลตราซาวด์
นี่นะครับ ลูกแฝดนะ เห็นไหม
แฝดเท่าไหร่นะ
อันนี้ผู้ชายนะ อันนี้ผู้หญิง สังเกตเห็นไหมความต่าง
แล้วฝั่งขวาคืออะไร
อันนี้ตำแหน่งของดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์น้อย
อืม
แล้วก็ดาวเสาร์ ซึ่งเราจะมาเทียบกันว่า เราควรคลอดวันไหน
อ๋อดูฤกษ์คลอด
ทางวิทยาศาสตร์ วันพุธ
อ๋อตาม4 วัน
วันศุกร์เนี่ยสีแดงคืออะไรสีแดงวันอะไร
เสาร์พฤหัส
อาทิตย์ดิสีแดง
อาทิตย์ ก็คือวันนี้เดี๋ยวเรามีไปเอากล้องไป drop off มันไปส่งที่ Nottingham แล้วก็ อยากทำเค้กกล้วยหอมครีมชีสก็เลยเดี๋ยวคงไปซื้อครีมชีสกับกล้วยมาประมาณนั้นไม่มีอะไรไม่แต่จริงๆคือช่วงนี้แบบเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหน้าต้องส่ง essay แหละอีก 2-3 วันนี้ก็คงจะต้องเริ่มปั้น essay ทุกคนรู้ป่ะคือแบบ ก่อนหน้านี้เราใช้กล้องตลอดใช่ป่ะพอโทรศัพท์เราเมมเต็มแล้วคือพอกล้องพังเราก็ต้องมาถ่ายโทรศัพท์แทนแล้วคือแบบไม่มีเมมเหลือเลยคือโหลดแอปก็โหลดไม่ได้มีช่วงหนึ่งคือแชทไลน์มันไม่ขึ้นให้อ่านเพราะว่าเมมเต็มก็เลยต้องทำการ transfer วิดีโอทั้งหลายแหละ ตอนนี้มีเมมเพิ่มขึ้นมาแบบ3 กิก ไม่รู้จะใช้ได้นานแค่ไหนคือเราเป็นคนชอบให้ขอบปากมันฟุ้งๆอ่ะอันนี้ของเมลินดาไปซื้อมาตอนกลับไทยคือมันถูกและดีมากแล้วมันก็ทนด้วย เห็นว่าสีมันแบบน่ารักมาก อันนี้เบอร์2มั้งเออใช่สีเบอร์2 soft pink แล้วคือปากแบบหายไปเลยขอบปาก แล้วก็ทาลิปอีกทีหนึ่งอันเดิม เบอร์23 Romance นะ finish look แบบไวมากๆวันนี้ ไปส่งของกัน I'm back and somehow very hungry, so I made myself an avocado toast. แบบตอนออกไปข้างนอกวันนี้อากาศหนาวมากแบบแสบจมูกเลยแล้วคือ ท็อปปิ้งหนาไปบ่ กินยากมาก ก็คือตอนแรกตั้งใจจะไป drop กล้องใช่ปะแต่ว่า post office มันปิด ก็เลยคงต้องไว้พรุ่งนี้ ซื้อกล้วยซื้ออุปกรณ์ทำเค้กมาเรียบร้อย แล้วก็ซื้อแบบพวก หมูมากินตอนเย็น